เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์คุณวิทย์กันนะคะ ผู้ชายแสนดีของฉัน
อะไรอีก
ฮะ
ฮะกำลังล้างจานอยู่ เมียไม่เป็นแม่บ้านเลยเนี่ย ถ้าเกิดอีกหน่อยอยู่ด้วยกันนานกว่านี้นี่ฉันไม่เหนื่อยแย่เลยเหรอที่ทุกวันต้องมาล้างจานเนี่ยฮะ
ฉันเป็นแม่ผีเรือน แม่ผีเรือนหน้าที่คือ อยู่เฉยๆ เหมือนผี ฉันมีเรื่องจะเซอร์ไพรส์คุณค่ะ
อะไรจ๊ะขี้ไม่กดน้ำอีกแล้วเหรอ
เปล่าฉันท้อง ท้องไม่มีลูก คุณวิทย์ฉันขอคุกเข่า
คิด ว่าไงจ๊ะ อ่าฮะ
ได้โปรดแต่งงานกับฉันเถอะ
โอ้จริงเหรอจ๊ะ
ได้ไหม
เดี๋ยวนะฉันไม่มีแหวนอะไรให้เลยอ่ะอ่ะฉันจะแต่งงานกับเธอจ้าฉันรับรักเธอ
แล้วดูมือกู
ล้างจานอยู่ดูเวลาบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยถ้าเกิดเธออยากจะเป็นเจ้าสาวฉันเนี่ยเธอต้องแต่งหน้าแต่งตัวให้สวยกว่านี้ก่อนนะเพราะว่าแต่งหน้าอย่างนี้เนี่ยว่า
อันนี้ยังไม่ได้แต่งหน้าเพิ่งตื่น เจ้าสาวเขาก็อยากสวยที่สุดในงานแต่งงานทั้งนั้นแหละ แต่กูสวยได้แค่นี้แหละ ต้นทุนมาน้อย ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยนะ เพราะอะไร เพราะกูเหนื่อยมาก ครบรอบสิบเก้าปีเราแต่งงานกันนะ
จ้า
ผู้ชายจะขอผู้หญิง แต่วันนี้ผู้หญิงขอผู้ชายแต่งงาน MadamPam คะทำยังไงถึงหน้าใสหน้าสวยก่อนที่จะเป็นเจ้าสาว เฮ้ย ไม่ต้องเป็นเจ้าสาว มึงก็หน้าใสหน้าสวยได้เป้าวะ เราจะมาสาธิตการแต่งหน้าเจ้าสาวนะคะ นั่นก็คือการมีผัวเป็นของตัวเอง เพราะช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูวางไข่ฤดูหาผัวหิวผัวกันสุดพลัง ติดสกอตเทปตาสองชั้นนิดนึง feel ว่าตกใจตลอดเวลาไงหุ้ยกูมีผัวแล้วนะ หนึ่งแพ็คสามร้อยบาทนะคะ MadamPam ใช้อะไรถึงหน้าใสใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่ะหนึ่งสัปดาห์แรกเห็นผลขาวใส ดูสิ หน้าขาวกว่าคอละหนึ่ง กิ่งเซรั่มนะคะ คิงเซรั่มชดาชดาคลิงเซรั่ม อ่านว่าอะไรดี ชาดาค่ะ ไป search เอาใน Google ได้เลยนะคะ เป็นเนื้อเซรั่มกึ่งน้ำตบบำรุงผิวได้เข้าอย่างล้ำลึกใครที่หน้าหมองคล้ำดำยิ่งกว่าขาหนีบรูขุมขนกว้างรูกีกว้างช่วยไม่ได้ค่ะทำให้หน้าขาวหน้าใสนะคะ ทาทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนบำรุงผิวค่ะ เน้นใต้ตาลดเลือนริ้วรอย ทาหน้าผากลดเลือนรอยย่นทาขอบปากลดรอยน้ำหมากอ่า เจ้าสาวหาผัวช้านะคะ เกินสี่สิบโบท็อกเอาไม่อยู่ ร้อยไหมก็ไม่น่าจะทัน <laughs> ก็ต้องร้อยเหล็กเส้นแล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีปัญญาซื้อทาแขนไปด้วยค่ะ จะได้สวยทั้งตัวนะคะ ชาดานะคะ มีขายที่ไหนบ้างคะ Lazada Shopee ก็มีค่ะ แฟนเพจด้วย เดี๋ยว MadamPam ทิ้งลิงก์ไว้ให้พอใช้เนี่ย MadamPam เป็นสิวใช่ปะเฮ้ยสะเก็ดลอกเร็วมากแล้วแผลเนี่ยหายเร็วมาก ไม่ทิ้งริ้วรอยและแผลเป็นไว้เลยนะคะ เจ้าสาวส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า MadamPam คะเอออยากแต่งแบบว่าแนวเกาหลีใสๆได้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าหน้าคุณสวยมึงจะแต่งเลยก็สวยนะคะ ถ้าคนมันจะสวยนะคะ เราใช้พับของอาจารย์ฟูค่ะกดกดไปค่ะ อันละร้อยห้าสิบบาท บางคนเนี่ย กลัวค่ะ กลัวไม่ขาวนะคะ ขอหน้าขาวค่ะ ทาตั้งแต่หน้ายันใบหูนะคะ <laughs> แล้วใครเนี่ยที่บอกว่ารองพื้นแล้วเป็นคราบ นี่เลยค่ะ ชาดาคิงเซรั่มทาแล้วหน้าไม่เป็นคราบ อ่ะเริ่มเรามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรรู้ปะเขาบอกว่าซื้ออันเดียวเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อ สอง ขวดบอกว่ามาจาก MadamPam จัดไปเลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะถูกชิบหายถูกและดีมีอยู่จริงนี่เธอซื้อไปให้แม่ผัวสิแม่ผัวจะได้รักเหมือนแม่ผัวฉันดูสิทารองพื้นแค่เนี้ยหน้ากลิบเลยสวยกลิบค่ะไม่ต้องลงรองพื้นเยอะตัวซีรั่มตัวนี้เนี่ยมันทำให้หน้าเราเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะเพราะบางงานเนี่ยไปเนี่ยโอ้โหสังหยาชัดๆเอาขนมปังชุบกินเลยค่ะหน้าเจ้าสาวเยิ้มตั้งแต่ยังไม่ทันลงงานบางคนบอกว่าโอ้ยแต่งเกาหลีก็ต้อง Dewy Skin สิคะ MadamPam เออเช็คเงาหน้าด้วยนะคะมึงจะ dewy ได้ยังไงคะหน้าแห้งยิ่งกว่าส้นตีนแตกอีกค่ะลูกขาแล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์ไงว่าแบบเอ้ยทำไมหล่อนไม่แต่งแบบ Dewy Skin แบบใสๆบอกว่า MadamPam แต่งหน้าเยอะแต่มึงอะใช้แอปแต่เยอะกว่าหน้ากูอีกค่ะ <laughs> การแต่งหน้าเนี่ยคือมันดูดีในชีวิตจริงได้ด้วยนะคะถึงจะสวยหรือไม่สวยเครื่องสำอางเนี่ยมันช่วยได้แต่ผิวที่ดีก็ต้องนี่เลยค่ะซีรั่มชาดานะคะไม่อ่านว่าชาดานะคะชาดาค่ะอีเจ้าของมันชื่อว่าสุชาดาค่ะก็เลยเปลี่ยนเป็นชาดาชาดา เรียกยากชิบหายเลย <laughs> แต่ของก็ใช้ดีนะคะซึมซาบเร็วปังไม่ไหวนะแม่นะลงรองพื้นแล้วไม่ต้องลงแป้งฝุ่นได้ไหมคะก็ได้ค่ะถ้าหน้าน้องเนี่ยแห้งระแหงและก็ด้านนะคะขาวอย่างเดียวเนี่ยได้ค่ะถ้าหน้ามึงสวยถ้ามีความสวยเป็นทุนเดิมบางคนแบบว่าเรื่องมากไงชอบดูกระจก ด่าเลยค่ะดูกระจกแล้วพอดีว่าลูกค้าเรื่องมากอะค่ะก็เลยจัดฟาดไปสักทีสองทีนะคะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพับรองพื้นอันนี้เขาเรียกว่าพับแป้งฝุ่นนะคะมีขายค่ะชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ชาดานะคะก็ไปตามหากันได้ที่ Shopee Lazada และก็แฟนเพจนะคะ แปรงหกชิ้นเก้าร้อยบาทที่ MadamPam ขายมีแปรงทาตามีแปรงทาคิ้วมีแปรงไร้ดั้งมีเน้นขอบตาปัดแก้มแล้วก็ไฮไลท์ค่ะมันคือขนสัตว์นะคะดูปากนะคะขนสัตว์ค่ะเราเก็บที่ร่วงๆค่ะแปรงขนขโมยช้างแบบมอสซึ่งมันตายมานานแล้วนะคะพูดมากขนาดนี้เนี่ย MadamPam แต่งเร็วไหมคะเออก็ไปสายทุกงานนะคะ <laughs> แม่แม่ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมองว่าถ้าเกิด shading หนักๆไปเนี่ยเขาก็จะรู้สึกแบบเยอะไปหรือเปล่ามาดามก็ถ่ายรูปออกมาเนี่ยก็เป๊ะปังทั้งนั้นละค่ะแม่ขาแต่งหน้าเสร็จแล้วคุณแม่ลองไปยืนใต้เสาไฟฟ้าคุณแม่จะรู้เลยค่ะความจริงที่ปรากฏนะคะบางทีเนี่ยคุณแม่ดูกระจกแล้วคุณแม่ก็กลัวเข้มอย่างเดียวนะคะถ้ากลัวเข้มก็ไม่ต้องแต่งแล้วล่ะค่ะทาแต่แป้งแข็งก็พอแล้วก็ลิปสติกนะคะ <laughs> อีเพื่อนเจ้าสาวค่ะดูแล้วเยอะกว่าเจ้าสาวอีกนะคะเพื่อนเจ้าสาวคะถ้าหนังหน้ามึงดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่งมึงซื้อเลยค่ะชาดาเนี่ยนะเพื่อบำรุงผิวนะคะถามว่าลงรองพื้นหนาเนี่ยเพราะอะไรคะหนังหน้า ค่ะ <laughs> เหมือน MadamPam ไงคะหนังหน้าเดิมไม่ได้ดีค่ะหนังหน้านะคะแต่งสวยไม่สวยไม่รู้แต่ที่รู้ๆคิวยาวหนึ่งสองปีข้างหน้าแล้วค่ะอยากให้ผัวหล่อๆใช่ไหมคะก็ซื้อเนี่ยค่ะชาดานะคะอดูหน้าคุณวิทย์
อืม
ใสมากใสเวอร์ไม่ซิดเหมือนนอนแช่น้ำเหมือน MadamPam ชาดามีคนชอบถามทำไมไม่ขอเด็กมาเลี้ยง
อืม ไม่เลี้ยง ไม่เอา ไม่อยากเลี้ยงไม่ชอบเด็กครับ มีความสุขกับการที่อยู่กับเมียสองคนครับ ถ้ามีลูกเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องตื่นเช้าไปส่งลูก ลูกไม่สบายเราก็ทุกข์ใจอีก
แล้วถ้าลูก อีกก็หนักใจเหมือนกูนะคะก็คือกูก็หนีตามผู้ชายนะคะดังนั้นเนี่ยการมีลูกเนี่ยเท่ากับหาเอาใส่หัวนะคะเรามีแต่ตังค่ะชีวิตบั้นปลายก็จะสบายมีตังเนี่ยลูกใครใครก็อยากจะเลี้ยงเราค่ะเพราะเรามีตังนะคะอย่าหาทำค่ะปวดหัวนะคะบางทีเนี่ยพาเด็กผู้หญิงมาไว้ในบ้านมาเลี้ยงเป็นลูก
ครับ
ได้กับผัวกูอีกนะคะเพราะผัวกูก็ใช่ย่อยนะคะกลัวค่ะ
รับเลี้ยงลูกเด็กผู้ชายแล้วฉันต้องหึงเธอกับลูกเด็กผู้ชายที่รับเลี้ยงไหม
ก็นั่นนะสิขจัดปัญหานี้ออกไปนะคะอย่ามาถามอีกนะคะไม่อยากเลี้ยงลูกเหรอคะอ๋อไม่อยากค่ะลูกคือภาระนะคะค่าเทอมลูกก็ใช้ย่อยชุด
ไม่เอา ใช่ แล้วพอลูกมีลูกเราก็ต้องเลี้ยงหลานให้ลูก
อ่า เออ
หลานของลูกมีลูกเราก็ต้องเลี้ยงเหลนให้ลูก เหนื่อยชีวิตเหนื่อยไม่รู้จักจบจากสิ้น
ถึงกับเลี้ยงเหลนเลยเหรอมึงคิดว่ากูจะอายุยืนถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณวิทย์คะ
ใช่ หืม
ทำไมเราถึงไม่แต่งงานกันตอนแรกมี plan ว่าจะจัดงานแต่ง
อ๋อตังค์ล้วนๆเลยครับ
ตอนที่ช่วงที่เราขอแต่งงานกันน่ะแบบโคตรดีใจเลยนะกูดีไซน์ชุดเจ้าสาวไปคุยกับห้องเสื้อพอเสร็จปุ๊บโควิดมาแค่นั้นละมึงไม่แต่งก็ได้
ครับ เก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถแล้วก็ใช้กินเที่ยวดีกว่า
การแต่งงานเนี่ยมันคือความสุขของคนสองคนถูกไหม
อืม
เออดังนั้นเนี่ยอย่าค่ะ <laughs> บูชาเลยคะพระปางห้ามค่ะ
ไป
<laughs> มันต้องเข้มนิดนึงแหละ <laughs> คิ้วเดิมเราไม่มีอะไรเลยนะคะแสงไฟสีเหลืองจะสาดลงมากลางหน้าผากแล้วหัวเราก็จะล้านคิ้วเราก็จะหายไปนะคะอยากจะเงาขนาดไหนเงาเป็นจุดๆพอนะคะอย่าไปเงาหมดค่ะเพราะหน้าเราจะบานเป็นจานดาวเทียมนะคะถึงทำโบท็อกมาแล้วบางคนก็อาจจะยังไม่เห็นผลนะคะต้องรอ เจ็ดถึงสิบ วันถึงจะเห็นผลพี่คะเอาเงาเงาเลยนะคะแต่ถ้าอยากเงาแล้วไม่มีปัญหาก็ต้องนี่เลยค่ะใช้ครีมชาดาเนี่ยแหละค่ะทำให้หน้าสวยหน้าเรียบรูขุมขนไม่กว้างคุณจะทาหน้าเงาขนาดไหนก็ได้ถ้าคุณผิวดีค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเหมือนสิวใกล้ระเบิดแล้วอะ <laughs> พักก่อนเรามาใช้ไฮไลท์ที่เป็นแป้งสีขาว MadamPam เนี่ยใช้แบบของราคาถูกหรือถ้ากลัวว่ามันจะไม่เป๊ะไม่ปังคุณต้องใช้ของนี่เลยค่ะกุชชี่ขาวสว่างใสแน่นอนค่ะมันติดหลอดนีออนไว้เลยค่ะไฟตัดหมอกก็ต้องเข้าแล้วนะคะถ้าเกิดว่าหน้าคุณใสคุณสวยแล้วเนี่ยใต้ตาเนี่ยจะไม่ดำเด็ดขาดนอกจากว่าคุณติดเกมนะคะตาดำเพราะติดผู้ชายนะคะไม่หลับไม่นอนนะคะนั่งเฝ้าผู้ชายทั้งคืนอะไรอย่างนี้รู้ได้ไงคะ MadamPam กูทำมาก่อน MadamPam คะตาเนี่ยต้องทา clean clean ใช่ไหมคะสไตล์เกาหลีเออจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของมึงมึงต้องสวยที่สุดนะคะดินสอทาไปที่เปลือกตานะคะช่างบางท่านไม่ทราบไงที่ทาทามาถมๆมาล่วงอยู่ใต้ตา ดำเหมือนกับติดเฮโรอีน <laughs> เหมือนแม่ลีน่าบอกไงคะแต่งหน้ากูยังไงเนี่ยเอานิ้วจิ้มขนตาเอาอีกต้องจิ้มตากูยังไม่พอหน้ากูเหมือนคนติดเฮโรอีนหน้าเทาเการองพื้นไปอีกอ่ะแต่ส่วนใหญ่เจ้าสาวเนี่ยจะชอบโทนชมพูกันนะก็แล้วแต่เจ้าสาวว่าเรื่องของมึงอะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเชียร์ว่าให้ใช้อะไรบำรุงเนี่ยชาดาเท่านั้นเลยที่คุณควรคิดเป็นอันดับหนึ่งพันกว่าบาทคุณก็สวยได้ซื้อสองขวด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเฉพาะแฟนคลับ MadamPam นะจ๊ะเดี๋ยวเจอญาติปากไงบางทีเนี่ยญาติปากหมาเดินเข้ามาว้ายตายแล้วทำไมหน้าสิ เจ้าสาวกูน้ำตาจะไหลหน้าซีดมากขาวมากว้ายน่ากลัวคิ้วก็ไม่มีทำเนี่ยค่ะหน้ามึงสวยนะ <laughs> ญาติเจ้าสาว <laughs> ชมพูลงก่อนยิ้มตัดไปที่พวงแก้มให้ดูเป็นสาวขี้อายนะคะอายว่าอะไรคะจะได้คืนนี้ <laughs> นะคะแล้วก็ใช้สีส้มค่ะปัดไปค่ะอัญญาตปากหมาทักค่ะตาเราจะใช้เซตนี้นะคะของอีตูดดีนะคะ <laughs> มันออกมาสักพักแล้วแหละแต่ยังไม่มีปัญญาซื้อนะคะใช้สีส้มทาบริเวณหางตาสาวเกาหลีก็ต้องขี้อายนะคะถ้าเกิดว่าไม่ทาสีเลยเหมือนช่างแบบว่าสมัยใหม่เนี่ยเขาจะไม่ทาสีอะไรเยอะบางคนเนี่ยเจ้าสาวทำตาสองชั้นมาแล้วรอดนะคะแต่บางคนเนี่ยก็ขิดอยู่ตรงนั้นเลยนะคะสู่ขิดนะคะรูปออกมาเจ้าสาวโอ้โหเป็นเจ้าหญิงนิทรา หลับตาอยู่ตลอดเวลา <laughs> แต้มไปที่หัวตาด้วยเรนนะคะเอาตาบนให้รอดก่อนนะคะตาล่างอย่าเพิ่งค่ะเป็นเจ้าสาวเนี่ยจะบอกว่าอ๋อวันนี้ธีมสีอะไรดีคะมึงต้องเป็นคนเลือกค่ะเจ้าสาวอย่าให้เพื่อนเจ้าสาวเลือกค่ะเพราะมันจะเถียงกันบอกว่าอืมสีม่วงกูใส่ไม่สวยอืมสีฟ้าเนี่ยกูก็ใส่ไม่สวยสีน้ำตาลกูก็ใส่ไม่สวยสีทองกูใส่ไม่สวย นะคะเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยอย่ามีมันเลยค่ะเยอะรำคาญนะคะทำกูแทบประสาทแดกนะคะอ่ะต่อจากนั้นค่ะทาแบบ glitter ตรงกลางตา งานแต่งจะเป็นธีมสีอะไรดีคะเราเป็นเจ้าสาวค่ะเราเป็นคนจ่ายตังค่ะอย่าให้อีพวกเพื่อนเจ้าสาวที่ไม่สนิทเลือกนะคะเอาแต่ซองมันพอค่ะอย่างอื่นมึงไม่มีสิทธิ์ตัดสินเพราะนี่งานใครงานกูค่ะ <laughs> ส่วนแม่เจ้าบ่าวแม่เจ้าสาวเนี่ยไม่ต้องไปบังคับนะบอกธีมสีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เชื่อเถอะมึงไม่ฟังหรอกอ๋อพอดีแม่ใส่สีชมพูไม่สวย งานธีมชมพูแม่ใส่สีอะไรคะสีฟ้า <laughs> เขียนเฉียงยาวออกมาอย่างนี้อ่ะแล้วแต้มไปที่หางตาด้วยค่ะดูแบบว่าเจ้าสาวดวงตกอะค่ะแต่งหน้าโทนแบบว่าเจ้าสาวดวงตกแบบว่าจะโดนแย่งผัวอะไรอย่างเงี้ย feel เจ้าสาวเกาหลีจะเป็น feel อย่างนี้นะคะต้องตาแบบหยีๆเข้าไว้อืม บางทีเนี่ยกูเห็นเจ้าสาวเนี่ยทาตาเนี่ยโอ้โหห้อยแช dolly eye มาเป็นลูกเลยมึงเอ้ยไม่เน้นตาโตค่ะเน้นตาตกค่ะเหมือนเจ้าสาวดวงตกนะคะตกไม่ตกไม่รู้ที่รู้ๆเนี่ยกูจะโดนตบแล้วค่ะ ประเทศไทยเป็นเมืองร้อนหน้าคุณจะเยิ้มเป็นสังขยาได้ในทันทีและที่สำคัญค่ะเพื่อนเจ้าสาวพร้อมแย่งซีนตลอด บางทีเนี่ยเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยคือสวยกว่าแต่ถ้าจ้าง MadamPam ไปแต่งนี่คือสวยนะคะเอาสีเดิมเนี่ยแหละแตะไปที่หางตาพอมาดามอยากได้อ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปตอนมืดเดี๋ยวมึงก็ <laughs> ไม่เหลืออะไรค่ะหัวตาด้วยจะได้แบบว่ามีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะตาสวยแล้วเห็นไหมหน้าก็ยังไม่ด่างนะคะสีก็ติดทนนี่เลยค่ะชาดาคิงซีรั่มนะคะทำให้ผิวเราสวยเราใสนะคะทาทุกเช้าและก็ก่อนนอนนะคะเราจะมาใส่ dolly eye กันนิดนึงเพราะว่าเจ้าสาวของเราเนี่ยจะต้องตาปูดๆนะคะถามว่าตอนนี้เนี่ยแต่งหน้าเนี่ยแต่งหน้าเพราะอะไรอ๋อจะแต่งงานไปบอกผู้ชายค่ะว่าท้อง <laughs> ไปอัลตราซาวด์แล้วแต่ท้องแต่ไม่มีลูกพุงใหญ่เฉยๆ <laughs> ก็จะทาลิปสติกค่ะอ่าแอปว่าร้อนใน <laughs> ขอปากไม่ต้องให้ชัดมากนะคะเพราะว่าถ้าชัดมากเนี่ยเราเป็นผู้ใหญ่ไปหน่อยแอปว่าร้อนในไม่ได้ขี้มาหลายวัน <laughs> เคยเจอไหมแบบว่าเพื่อนเจ้าสาวอะเอาถุงแกงด้วย <laughs> แล้วก็เอาหนังยางมาด้วยอะค่ะแพมเจอบ่อยมากเลยค่ะเพื่อนสาวแพมแถวบ้านที่สุราษฎร์เนี่ยเขาก็จะทำกันอย่างนี้นะคะอ๋อเขามาฝากเจ้าสาวเหรอคะเปล่าค่ะใส่ซองสามร้อยแต่เอากับข้าวกลับบ้านด้วย <laughs> ใช้คอนซีลเลอร์กับพู่กันทาปากแตะคออากอะค่ะแล้วก็เกลี่ยสีอะไรมันจะได้ดูละมุนละมุนเนี่ยทริคนี้เนี่ยเพื่อนเจ้าสาวจะเอาไปทำตามบ้างก็ได้นะคะถ้ามีปัญญา <laughs> ไม่ใช่ถ้าอยากทำเออติดขนตาปลอมค่ะให้ติดเป็นสองชั้นไปเลยก็ได้ถ้ามีปัญญาติดนะคะพยายามนะคะอย่าให้แหนบเนี่ยติดกาวนะคะถามว่าทำไมต้องแต่งหน้านั้นทุกวันนะคะพอดีพร้อมเป็นเจ้าสาวตลอดเวลาค่ะการแต่งหน้าเข้มของเรามันคือความใฝ่ฝันของเราว่าเราจะสวยทุกวันเนี่ยถ้าเป็นพี่นะพี่ขี้เกียจแต่งอ่ะก็เรื่องของพี่นะคะอันนี้หนูจะแต่งหน้าเข้มก็เรื่องของหนูค่ะบางคนก็บอกว่า MadamPam ขาแต่งหน้าเยอะมากเลยอะค่ะแก่มากเลยอะค่ะเราต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะมีคนขอถ่ายรูปค่ะเราต้องเจอแฟนคลับนะคะส่วนคนที่ทักอะค่ะก็ไม่ค่อยมีคนขอถ่ายรูปนะคะก็ต้องเข้าใจกันนิดนึง <laughs> ใครก็คาดหวังจะเจอเราแบบสวยๆไม่ได้คาดหวังว่าเจอเราเป็นศพอ่าผัวกูว่าพ่อนใหญ่เลยค่ะ <laughs> รีดผ้าไม่ไหวนะคะตอนนี้นะคะเราจะเห็นเงาผู้ชายเลือนๆลางๆยืนถอดเสื้ออยู่ข้างหลัง ขนลุกไปหมดแล้วค่ะ <laughs> โดนปั้มแน่ผิวหน้าสวยเนี่ยเราจะต้องใช้ชาดาเท่านั้นนะคะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่รู้ใจคนวัยทำงานแบบ MadamPam นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวเรื่องฝ้าเรื่องกระทำให้ผิวเราเนี่ยเนียนละมุนใสเครื่องสำอางติดทนนานเป๊ะปังทุกวันก็ต้องนี่เลยค่ะชาดาค่ะ ไฮไลท์นาเนียทาไปค่ะที่สันจมูกนะคะ ไม่ใช่สันเขื่อน <laughs> ทาไฮไลท์ไปเลยเมื่อรูขุมขนเราไม่กว้าง เราก็จะสามารถทาไฮไลท์เงาขนาดไหนก็ได้นะคะ เรื่องของคุณค่ะ หน้าต้องเรียบต้องเนียนนะ ผิวต้องสวย ถ้าเกิดผิวไม่สวยทาไปเนี่ย ก็แค่นั้นนะคะ เราจะเหมือนกับเพิ่มความเป็นตะปุ่มตะป่ำให้กับใบหน้า เรามาใช้ hair shadow ค่ะ ทาไปที่ไรผมนะคะ ทาไปที่ตีนผมนะคะ ที่หัวที่เป็นขี้เรื้อนของเราเนี่ยแหละ ไม่ว่าคุณจะหน้าผากใหญ่ขนาดไหนนะคะ ไม่เป๊ะก็เราก็เป๊ะได้ด้วยการทา hair shadow นะคะ สามารถกลบหงอกได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะทำให้ผิวเราเนี่ยที่ไม่มีผมเนี่ยก็เหมือนจะมีผมขึ้นมานะคะ นี่คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ไม่ใช่เฉพาะหลัง <laughs> หนึ่งชิ้นสามร้อยบาทนะคะ คือเป๊ะไม่ไหวนะคะ hair shadow ต้อง MadamPam เท่านั้นค่ะ มีทั้งหมดสองสีค่ะ สีอ่อนกับสีเข้มนะคะ และที่สำคัญค่ะ ชาดา ชาดาคิงเซรั่มนะคะ มีทั้งวิตามินซี และก็ช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ยสวยเรียบเนียนค่ะ ซื้อ หนึ่ง ขวด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อ สอง ขวดเอาไปเลยค่ะ เฉพาะแฟนคลับ MadamPam หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นรีบซื้อนะจ๊ะ Shopee ก็มี Lazada ก็มีนะคะ และเพจก็มีค่ะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคเจ้าสาวเกาหลี <laughs> หวานๆใครอยากหน้าเนียนอยากหน้าสวยอยากหน้าเป๊ะอย่างนี้ก็ต้องนี่เลยค่ะ ชาดานะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชาดาคิงเซรั่มนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์จัดจำหน่ายไว้ที่ข้างใต้นะคะ และที่สำคัญค่ะคุณขาซื้อได้ในที่ Shopee Lazada ในแฟนเพจก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซื้อ สอง ขวดแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อขวดเดียว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แฟนคลับ MadamPam ย่อมได้อภิสิทธิ์พิเศษเสมอค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คุณเวท
จ๋า
ใช้เป็นเมียเธอได้หรือยัง
เป็นได้แล้วจ้า
อยากได้ไหม
อยากได้
<laughs> ขอเข้าหอก่อนนะคะคุณ
อืม
สวยไม่ไหวผู้ชายเลือกแล้ว